เพราะดูในคลิปมันมีท่าผัดข้าวนะ
ฮะ
ลูกชิ้น ลูกชิ้น
ลูกชิ้นยุหันเบิร์ดเลยติ อยู่ข้างบนน่ะ
ข้างในตู้อะ
อ๋อมันลืมแล้วนี่ใส่อะไรมั่งเนี่ย ลืมจริงๆลืมจริงๆนะคะ โดย ก็อาจจะวันนี้ วันนี้อาจจะนะคะ
เออ เอฟ ซี ชวนแม่ค้าคุยอะ
อันนี้ทำคนละอย่างเอากี่
เออเออ
อุ๊ยใบกะเพราอยู่ไหนอ่ะ
เดินนะครับหาใบกะเพราตอนนี้
รอนะคะลูกรอเด้อ กะเพราแม่อยู่ใส่นี่ลืมอยู่ในตู้นี้หรือเปล่า
อันนี้แบบไม่เผ็ดนะครับ
อันนี้ไม่เผ็ดนะคะ แตงก็ไม่ได้ฝาน ไม่ไปค่ะ จ้า ส่งส่งเพลงไปด้วยค่ะแต่ไม่ไม่ดังค่ะ ส่งเพลงไปแต่ว่าไม่ดังค่ะ เขาไปเอาอันบางละจันบางละจันบางละจันพูดนะจะไม่อีหยังไปเกี่ยวกับบางละจัน เฮาวาน อันเฮาวานนั่นกระเทยไทยบ่ไหววันให้รักกันเด้อเฮาก็บ่สนใจเฮาแม่เนาะไปบางละจันบางละจันบางละจันพูดน่ะ
เอาก็กอบกู้ชาติไง
เอาเราส่งเพลงไปก็ไม่สนใจเพลงแล้วเนาะ
ตรงนี้เลยจ้า
เอ
และเผ็ดนะคะ
อ
อันนั้นไม่เผ็ดค่ะ อันนั้นรสอนุบาลนะคะ
เออ ต่อไปแบบเผ็ด
อันนี้รสสาวสำน้อยนะคะ
แม่จานใหญ่มากเลย
จ้า
ทำสองจานเลยข้างหลังไม่มี
กะยุนี่แหละจ้า ยังไม่แปลงโฉมค่ะ อันนี้หนึ่งจานใช่ไหมในเผ็ดหนึ่งจานใช่ไหม
จานค่ะแล้วก็กะเพราทะเล สอง
อันนี้หมูเผ็ด
อันนี้หมูเผ็ดแล้วก็เลสอง
นะ ใช่ แล้วก็ค่อยทะเล
จ้า
ยาง
มันเบิดมันเบิด อันอยู่ในถุงเนี่ยเห็นไหมนะเพราะว่าอันที่ยางนั้นมันหมดอันนี้ในถุงนี้
แม่กะเพราทะเลเพิ่มเป็นสามเลยนะ
จ้า
อ๋อโอเค
จ้า ไปก่อนกินก่อนค่ะ
ลูกสาวหนูดูทุกวันเลยนะ
เหรอ
เอ อ ดูความวุ่นวายเหรอ ดูแม่ค้า
มันก็วุ่นวายเลยเก่งเขาเราทำงานเนาะ
เออ
ไม่ได้นอน
เราครัวโอละเวงอยู่แล้ว
มันก็แน่นอนอยู่แล้วแหละ ผู้ใดที่ว่าเป็นนางแบบนางงามก็ไม่เป็นลูก เราไม่ใช่นางแบบเราไม่ใช่นางงาม
เราเป็นแม่ครัว
เออ เราอยู่เราอยู่กับครัวเราอยู่กับงาน
แม่
เราจะไปล้างหีตลอดเวลาไม่ได้หรอก โคกล้างสักทีไม่มั่งนู่นเนี่ยมึงตายไปแล้ว แม่ตอกมันไปมันหายไปแล้ว
ให้มันเป็นแบบว่าเฟซไม่มีตัวตนหรอกป่วนป่วนแบบว่ามันเม้นเม้นไม่ใช่
ก็สร้าง
เม้นหลายหลายหลายเพจหลายอะไรอย่างนี้เฉย
แม่ก็ไม่ยอม เดี๋ยวเก่งอ่านที่มีอะไรมั่งอ่ะ
มี
ถ้ามีข้าวผัดก็จะทำให้
มีมี
อันนี้มาแล้วนะคะ อันนี้เผ็ดนะคะ เดี๋ยวนะคะลูกเดี๋ยวเด้อ ยูนี่ยูนี่เพิ่นเป็นครัวใหญ่นะเฮาต้องอันนี้เหลืออะไรอีก
กะเพราทะเลสาม
กะกะเพราทะเลสาบขอกะเพราทะเลสาบแล้วก็ดูเลหนึ่งให้กินตำก่อนนะคะมีตำไหม เออเดี๋ยว ขอขอขอคุณพ่อคุณแม่ก่อนว่า กะเพราทะเลสามก่อนแล้วไปตำให้เพื่อนได้กินเพราะปลาป่ายไปก่อนนะคะเนาะอ่าฮ่าฮ่า อะไรนะ
ให้แม่ไปส่งอะกลับ
อะไรนะ ได้เลยนะจ๊ะ ไปส่งได้ค่ะเพราะว่าเพราะว่าอีหยังเกาะ พิษณุโลกแม่ไปตลอดเลย
จริงเหรอแม่วันหลังไปบ้านหนูมั่ง
เอ้า แม่ไปตลอดนะพิษณุโลกอ่ะ
หนูอยู่อำเภอเมืองเลยนะ
ไอ้นะ ผู้ใดอันใด ก็ดีดี พ่อตักน้ำให้แน่ให้พ่อยิ่งหนวดตักน้ำให้ อันนี้ทะเลสองเลยนะคะ
สาม
สามเหรอ
อืมเขาเพิ่ม
เผ็ดไหมเนี่ย
เพจปกติ
อืม
เผาทะเลสามครับ
ทุกคนต้องรอได้นะคะชายาแม่หอยต้องสามชั่วโมงขึ้นไปนะคะ เก่งถ่ายแต่หน้าแม่นะ
ก็ไม่เห็นแต่หน้าอยู่แล้วอ่ะ คุณแม่ ว้าดมือนี่คือห้อนคักค่ะ
คำ คำถามมันจะตามมาเยอะแยะ แล้วแม่ก็ตอบไปด้วย แม่ตอบไปแล้ว
เออ
ฮ่าฮ่าฮ่า อย่ามาลองกับฉันนะคะ ไม่ลืมแม่ใส่อันนี้หรือยังเนี่ย เก่ง
ใส่อะไร
แม่ใส่ซอส หอยนางรมหรือยัง ใส่เลยเนาะ
ใส่แล้ว
ทะเลมันไม่สุกยาก
สามจาน
สาม
จุกจุก
พอไหมเนี่ย
ลูกสาววุฒิไปใส่เนาะแบบมากเลยเนาะ
เรียนน้ำผู้ชาย
<laughs>
ช่วงนี้หมอลำเยอะ
อ๋อต้องดูเดินสายเหรอ
อืมช่วงนี้หมอลำเยอะ
ต้องเป็นหมอลำเหรอแม่
เป็นนักเด้า เป็นนักเด้าหน้าห้าน เด้าเด้าเด้า บ่ได้หายยังเลย
สุดยอด
สวยไม่เก่ง
สวย โอ้ยอยากให้ฝนตก เรียบร้อยนะครับ
สาม ได้เอาใส่แตงไหมเนี่ยแม่นาใส่ได้ให้แม่นาจัดการ เดี๋ยวแม่นาจะเอามาเสิร์ฟที่หลังนะคะเดี๋ยวขอดูแลต้นนี้หนึ่งอันก่อนนะคะ